ครับทุกคนครับวันนี้มาตกปลาสร้อยนะครับผม ก็ปลาสร้อยไม่กินนะครับเหยื่ออาจจะไม่ถูกปลานะครับก็ตกได้กันเยอะนะแต่ผม ตกแล้วไม่กินเลยนะปลาสร้อยก็เลยตกปลากายนะครับก็พอมีฝีมือเกี่ยวกับตกปลากายนะครับนี่ครับ มีตัวกินแล้วนะปลากายครับสายเริ่มออกนะทุกคนไม่รู้ว่าคายหรือยังนะ เหมือนจะหยุดไปแล้วนะเมื่อกี้สายออกนะครับ ดูครับทุกคนปลาสร้อย ใครมีเหยื่อเด็ดๆแนะนำผมได้นะครับสำหรับปลาสร้อยครับผม เหมือนสายจะออกนะทุกคนดูดูเห็นไหมเห็นไหมค่อยๆออกนะครับดูสาย อันนี้ออกรอบที่ สองนะครับทุกคน ออกรอบที่สองนะเดี๋ยวตอนนี้เราวัดได้เลยนะ ถ้าเนี่ยออกแล้วรอบนี้คือคือวัดได้เลยนะปลาเขากลืนไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมวัดก่อนนะครับ นี่ครับ เย็นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวัดก่อนนะ